โดราเอมอนตอน เครื่องรวบรวมเศษเล็กเศษน้อย อย่า ให้ทำหาย หายไปแล้ว หายไปแล้ว เป็นไปได้ยังไงอะทำไมเราสภาพแบบนี้เราหายไปแล้ว
เป็นอะไรของนายน่ะ
แย่แล้วโนบิตะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้ว
ฮะ จะอะไรเหรอ
วันนี้นะจะไม่มีโดรายากิกินแล้ว
เอ้ย อะไรของนายเนี่ยแค่วันเดียวเองหัดอดทนหน่อยสิ
ก็ใครจะไปทนได้เล่า ถึงจะวันเดียว แต่ถ้าขาดโดรายากิไปฉันต้องแย่แน่ๆเลยยื้อจื้อเจ๋ย นี่ขอร้องละขอยืมค่าหนมหน่อย
ฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
อย่าพูดแบบนั้นดิ
ไม่มีจริงๆ
อ๋อจริงสิต้องใช้เครื่องนั่น ลงหามาเครื่องรวบรวมเศษเล็กเศษน้อย
เครื่องอะไรอ่ะใช้ทำโดรายากิได้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะ
อ่ะแล้วไง
มีเอาไว้รวบรวมเศษเล็กเศษน้อยทำให้ของก้อนใหญ่ขึ้นมาถ้าใช้เครื่องนี้ก็จะ อย่าดีกว่านะจะทำก็ละอายใจอะ
เฮ้ย ไงเก็บซะแล้วอ่ะ
โดรายากิโดรายากิ
มันยังไงเนี่ยแล้วจะเอาออกมาทำไม
อุ้ย
แล้วกันสิคะคุณ
ผมแค่ตีบอลเบาๆเองนะเบาสุดๆเลยแต่มันก็แตกจนได้
ถ้าจะซ้อมตีกอล์ฟไปย้ายไปอยู่บ้านที่สวนกว้างๆก่อนสิคะ
จ้าจ้า
สวนกว้างๆเหรอเฮ้ยคงไม่ไหวหรอก เอ้ย
ย่อยย่อยย่อย
เอามาจากไหนน่ะโดรายากิอันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มน่ะ
เอ้ย เผลอทำไปจนได้แล้วสิเราทำไมนิสัยไม่ดีแบบนี้จะบ้าจะบ้าจะบ้าแย่ที่สุดแย่ที่สุด
เอาเดี๋ยวก่อนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะ
แย่ แย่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  อย่าให้พูดเลยคือ ทั่วญี่ปุ่นนะมีโดรายากิอยู่เป็นพันเป็นหมื่นชิ้นเลยใช่ไหมเล่า
มันก็ใช่
ฉันก็เลยรวบรวมเศษเล็กๆที่แทบมองไม่เห็นจากโดรายากิพวกนั้นถึงมันจะเล็กเท่าเศษฝุ่นก็ตามแต่พอมารวมกันแล้วมันก็ได้โดรายากิอันนี้เลยอ่ะ
ด้วยเครื่องนี้เหรอโหสุดยอด
แต่ที่ทำไปนี่ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะ
เลยจะไม่กินอย่างนั้นเหรอ
คือ กิน ฉันจะไม่ใช้ของแบบนี้อีกแล้ว
เอานะ นายจะเครียดกับเรื่องนี้ไปทำไมแค่รวบรวมเศษที่มองแทบไม่เห็นไม่ทำให้ใครเขาเดือดร้อนหรอกนะ
ได้ยินนายพูดเนี่ยมันก็สบายใจขึ้นเยอะเลยล่ะ
นี่ทีนี้นะฉันอยากเห็นตอนที่เจ้าเครื่องเนี้ยทำงานจังเลยโดราเอมอน
เอ๊ะ นายจะรวบรวมอะไรอ่ะ
อ๋อก็แบบ ให้ยกตัวอย่างก็ ประชากรญี่ปุ่นมีจำนวนประมาณ120ล้านคนใช่ไหม ถ้าดึงเงินจากทุกคนมาคนละ1 เยนแล้วก็เราก็จะได้120ล้านเยนรวยทันทีเลย
อ๋อแบบนั้นน่ะเท่ากับไปขโมยเงินเขาสิ โอ้เดี๋ยวตีนขาดก็ไม่ได้
ฉันแค่พูดเล่นนิดหน่อยเอง จะเอาไปใช้เพื่อช่วยคนนะ
เฮ้ยโกหกชัดๆเลย
นะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะขอยืมหน่อยนะขอยืมหน่อยนะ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 ยืมหน่อยเดียวเองอะนะ
ไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้เด็ดขาด ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาด
นะนะ ฮะ เฮ้ย นี่มาดูนี่สิ ช่วยคุณคามินาริกัน ให้ผมสวยสวยเก๋เป็นของขวัญคุณคามินาริกันเถอะ ขอผมคนละเส้นให้เขาทีเถอะนะ
ถ้าแค่นั้นก็พอได้นะ อ่ะ รวบรวมผมคนละเส้นไปไว้บนหัวคุณคามินารี
อย่าให้อะไรชอนชัยอยู่บนศีรษะวาย วายงอกใหญ่แล้ววาย วาย ผมดกเฉยเลยอะเซรั่มก็ไม่ได้ใช้มันดกได้ยังไง อ๋อ แต่ก็ไม่เลวนะฮะ
ดูท่าจะดีใจด้วยล่ะ ช่วยคนเป็นสุขเด็ดดีออกจริงไหมล่ะ
งั้นมั้ง เอาละพอใจแล้วใช่ไหม
เอาเดี๋ยวขอฉันลองใช้บ้างสิ
ฝืนให้นายใช้นะคงจะเอาไปทำอะไรไม่เข้าท่าแน่
ฟังนะครับโดราเอมอนรวบรวมเศษโดริยากิจากทั่วญี่ปุ่นมากินเองด้วยล่ะโดราเอมอนรวบรวมเศษ
นี่อย่าบอกเขาสิอย่าบอกคนอื่นโนบิตะ
ช้อนรวบรวมเศษ
นี่อย่าบอกเขาสิอย่าบอกคนอื่นโนบิตะ
งั้นก็ยืมหน่อยดิ
แต่ว่ามัน
โดราเอมอนรวบรวมเศษโดริยากิ
ก็ได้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 
จะใช้แบบดีๆนะ คิดดูแล้วนะเอาดินสอมาไว้ใช้เรียนดีกว่า ขอละ1 มิลจากดินสอทั่วญี่ปุ่นมารวมกันในห้องนี้เลย
เฮ้ยอย่าไปขออะไรแบบนั้นดิ
แค่มิลเดียวจะเป็นอะไรไปเล่า
มันไม่ใช่เรื่องนั้น
อะ
เฮ้ยเห็นป่ะคิดก่อนบ้างสิว่าในญี่ปุ่นนำไปดินสอตั้งกี่ล้านแท่งแล้ว
ก็หลังจากนี้จะระวังนะ
โอ้ย
โนบิตะกับโดราเอมอนเองเหรอ
นี่ชิซุกะมีอะไรอยากได้หรือเปล่าล่ะ
ขอคิดก่อนนะ อยากได้กระโปรงตัวใหม่อะจ้า
งั้นรวบรวมโดยทำให้กระโปรงของทุกคนสั้นลงนิดนึง
อย่าเชียวนะกะแล้วว่าไม่ควรให้นายใช้เลย
ที่ตัวเองยังเอาเศษโดรายากิ
อย่าพูด
เฮ้ย
เอาละขอ1 มิลจากกระโปรงสีแดงทุกตัวในเมืองนี้มารวมกันเป็นกระโปรงตัวใหม่ เลย
เอ๊ะ
เหรอ
ไม่เห็นสั้นลงเลยเนี่ย
มันก็บินเดียวดินะ
งั้นขออีกตัวลดไปอีกมิล
อะไรของพวกเธอเนี่ยเยอะพอแล้วนะ
เอาไปใช้แบบไหนได้อีกอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเสียงอะไร
แตกอีกแล้วพวกเธออีกแล้ววะ ยกโทษให้แล้วพวกเธอต้องพังกระถางบอนไซของฉันได้อีกเท่าไหร่ถึงจะพอใจเนี่ยฮะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ทุกครั้งที่แตกก็เป็นฝีมือของพวกเธอทั้งนั้นเลยเมื่อไหร่ นี่ฟังอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ขอโทษครับ
พวกเราไม่ผิดสักหน่อยอ่ะแต่ลานนี่มันแคบเกินไปตั้งหากเล่า
ญี่ปุ่นน่ะมันคับแคบเกินไปฮะ
ทุกอย่างก็เป็นเพราะโนบิตะนั่นแหละ
ทุกอย่างเป็นเพราะโนบิตะ
เอา
โดราเอมอนก็ช่วยกันรับผิดชอบหน่อยสิ
โทษมั่วไปหมดเลย
เห็นเถอะ
เออไปไป
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยหมดแรงหมดแรงแล้ว
หมดแรงกดอะไรลงกับพวกเราทุกทีเลย
เหมียว
เออมิจังมีอะไรเหรอ
เหมียวเหมียว
เอ๊ะ ที่สัญญาไว้
เหมียว
อ๋อไม่หรอกนะ นัดกันแล้วไม่ลืมหรอกนะ <laughs> ขอไปข้างนอกครับเดี๋ยวนะ
ไปดีมาดีนะ ง่ายจริงสิทำแบบนั้นก็ได้นี่ ขยายด้านกว้างและด้านยาวของบ้านนี่ออกไป1 กิโลเมตรแล้วก็ดึงเอา1 มิลจากทุกๆเมตรของที่รอบๆมาอยู่ที่สวนแล้วก็ช่วยล้อมรั้วให้ด้วยนะ เฮ้ย โอ้ย ชัยโย บ้านเรากว้างสุดลูกหูลูกตาเลยชัยโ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 ย ที่กว้างขนาดนี้จะทำอะไรก็ได้แล้วคุณพ่อจะใช้ซ้อมตีกอล์ฟสบายๆเล่นเบสบอลยังได้
โอ้ยอะไรฟะเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยนี่มันบ้านโนบิตะนี่นาเฮ
เฮ้ย้ เฮ้ย
ได้ไงกันนะบ้านโนบิตะเนี่ยนะ
ไหนกว้างกว่าบ้านซินิโออีกแล้วเนี่ย
หน่อยแน่ไงกว้างตั้งขนาดนั้นล่ะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยเหนื่อย ทางโน้นน่าจะทำสนามกอล์ฟส่วนทางโน้นจะทำสนามเบสบอล พวกนายจะเล่นที่นี่ก็ได้นะไม่ว่ากัน
เฮ้ยมาเล่นได้จริงเหรอ
เออพอดีบ้านฉันมีพื้นที่เยอะแยะเลยอะ
แพ้ซะแล้วอ่ะ
เหมียวเหมียว เหมียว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 
เอาโทษนะที่เอาแต่เงียบอะ ยังไงก็ขาใจจังเลยฮะ ขอตัวก่อนนะมิจังจ๋า
เตรียมสร้างสนามกอล์ฟและสนามเบสบอลของโนบิตะ <laughs> พ่อฮะแม่คะ พ่อครับแม่ครับ โอ้ยเหนื่อยบ้านอยู่ไกลจังเลย พ่อฮะแม่ฮะ นี่ ออกไปดูที่สวนหน่อยสิครับแม่
พ่อเขาออกไปข้างนอกนะส่วนแม่ติดพันอยู่เนี่ยจ้ะ อ๋อโชยุหมดพอดีเลยไปซื้อของมาให้แม่ทีสิจ๊ะ
เออ
รีบไปรีบมาล่ะ
โอ้ยเหนื่อย
แม่ขอบใจนะลูก เอาจริงสิ วันนี้ควรไปถอนหญ้าได้แล้วนะ
ไม่นะ
ก่อนเนี้ยสัญญากันแล้วไง หญ้ามันขึ้นเต็มแล้วนะ
สนามมันกว้างจังเลยฮะ แบบนี้ถอนเช้าเย็นค่ำไม่มีทางเสร็จหรอก
เอ๊ะ เฮ้ยอยู่ไหนอะบ้านเราอยู่ไหนเนี่ยฮะ
พอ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 ไม่ทำแล้ว ใครอะนั่นอะ
ขอโทษนะครับมีใครอยู่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะมาแล้วค่ะ
นี่บ้านคุณโนบิใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ค่ะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่ครับบ้านคุณยังไม่ได้จ่ายเบี้ยใช้สินทรัพย์ถาวรเลยนะครับ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ใช้งานแบบนี้ต้องจ่ายภาษีที่ดินด้วยนะครับ
ว่าไงนะ ต้องจ่ายเงินด้วยเหรอ
คุณพูดเรื่องอะไรอะคะ
คุณแกล้งโง่หรือไงเนี่ยหัดอายซะบ้างสิคุณ
ออกไปเลยไปเอาน้ำก่อนไปเอาน้ำ
หยุดสร้างดีกว่านะไปเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาออกไปเลย
ไม่เอาสนามกอล์ฟไม่เอา
ขอการครับ
โนบิตะฝีมือลูกใช่ไหมรีบมาแก้ไขนะ
ช่วยทีสิขอร้องละโดเรมอน
นี่แหละที่ได้บอกว่านายน่ะชอบทำอะไรไม่เข้าท่าไง